มาทุกคน วันแรก week สุดท้ายครับ
คนเยอะ
อย่าลืมที่เราซ้อมกันมาครับตลอด1ปีกว่าๆนะครับต่อให้นันเพิ่งเข้ามาก็ เราก็เล่นได้ดีกว่าปีแล้วค่อนข้างเยอะนะครับสุดท้าย ทำให้มันเต็มที่ทำให้แม่งสุดๆไปเลย ทำให้แม่งแบบไม่ต้องเสียใจไปเลยถ้าเราทำเต็มที่แล้วต่อให้เราไม่ได้ไปเราก็ยังมีวิดีโอที่เราต้องไปทำหน้าที่กันต่อเพราะฉะนั้นมันเป็นแค่1ทัวร์นาเมนต์แต่ผมเชื่อมั่นว่าสิ่งที่เราซ้อมกันมาตลอด1ปีที่เราพลาดที่เราสอนที่เราเสียสละมันจะทำให้เราได้ไปตั้งแต่ครั้งนี้ไม่ว่าฐานะใดก็ตามอันดับใดก็ตาม เชื่อมั่นพื้นฐาน Set 4ช่วยกันทุกคนเอ็มเอ
โอ้โห
เกินเบอร์
ผมจัดแล้วเป็น ezqelusia
เอาสอง เฮ้ยเกินเบอร์เอาสามเลยเหรอถามจริง
เอาไป 2เอกูลูเซียเอาไป
สาม
ครับพี่ สวย เฮ้ยทานอยู่ไหนทานอยู่ไหน
เอ็มไอเด ไอ้หนูจะพาลงไปทีมชาติ
แต่ถ้าเมจิก
แล้ว jacob เอาให้อีกแล้วแล้วเหยียบ
มาอีกเหมือนกัน
เอาอย่าไฟเรียก
ไฟ
เรียบร้อย
โอ้ ยเจคอบ triple kill ส่งเอียรีน่าจบอันดับที่
เจคอบ
4 แต่โดนเช็คซิ่งหยุดเอาไว้ครับผมด้วย SLR
ดีมา โอเคมาทิ้งครับ reset คะแนนเยอะไม่เท่าไหร่สนใจวิธีการที่ได้มาครับมาทิ้งว่ากันเกมสุดท้ายในวันนี้ครับทุกคน ฟอร์มส่วนตัวดีแค่ไหน อย่าลืมนะว่าเราคือทีม เราจะเล่นเพื่อทีม สิ่งที่ผมสอนและสร้างมาคือแบบนั้น ตั้งใจทุกคนทุกแต้มสำคัญ Set 4 เอเวอเรสต์ วันนี้ก่อนโดดเนี่ยขอพูดอะไรนิดหน่อยนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมเป็นโค้ชที่ชมคนยากมากเลยแล้วก็ที่เป็นคนที่มีระเบียบวินัยสูงมากนะครับ จะไม่ค่อยแสดงออกในเรื่องของการชื่นชมเท่าไหร่ แต่ผมรู้สึกว่าผมอยู่กับชุดนี้มาสักระยะหนึ่งละ นะครับ ผมภูมิใจมากนะครับที่ได้เป็นโค้ชทีมนี้แล้วก็เราประสบความสำเร็จมากขึ้น ผมภูมิใจที่กรีนปรับตัวในการเล่น ไม่เคยตกลงไปเลยนะผมภูมิใจปลื้มที่มีระเบียบวินัยและพัฒนาอยู่ตลอดเวลาผมภูมิใจนันต่อให้เราจะอยู่กันน้อยมาก แต่ผมรู้สึกว่านันปรับเข้าหาทีมได้ดีมากนะครับ ผมดีใจมากที่บีเป็นผู้นำที่ดี ผมไม่เคยคิดเลยว่าเราจะมีผู้นำที่ดีแบบนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะชนะเราจะลุยด้วยกันถ้าเราจะแพ้ผมก็ไม่เสียใจ เต็มที่ทุกคนเชื่อมั่นเชื่อใจลุยในพื้นฐานสมาธิ MITH พวกกูนั่งอยู่ข้างนอกไอ้กินเก็บของไอ้กินเก็บของ
ใช่
ไอ้กินเก็บของ
กูเห็นมึงแบบ
ไอ้กินอะไม่มีสโคปยันถึงหลุมเมื่อกี้ไอ้บี
แบริ่วคูณ6อ่ะ
ใช่เหรอ
เออ
โอ้มึงทำเหี้ยอะไรอ่ะ
ใช่เหรอ
ของแต่งก็ไม่มี
ต้องยอมตายเหรอออกเลย
ออกเลย
เอาไม่ให้แต้มครับผมมุมนี้แต่แซง
และเป็นทางด้านของ
Made in Thailand
SQLC
ช่วยกันทุกคนนี่คือเกมสุดท้ายที่อยู่ในมือเราครับเล่นตามพื้นฐานที่เราซ้อมอย่ากดดัน ไอ้นุกเชียร์อยู่ทุกคน MiTH
เราก็ หาแต้มคิวของเรา ต้องตี ต้องฆ่าแล้ว สวย ถ่ายอยู่2 แต้ม
แล้วไม่ได้ด้วยครับผมจับเปอร์ฮะเจคอบได้กูม แล้วเก็บมาหนึ่ง
เฮ้ย
เอาครับ เหมือนจะขาดอยู่แต้มเดียวแต่ถ้าออกแบบนี้เหงานะผมบอกเลยแล้วเจคอบไปแล้วฮะเจคอบไปแล้วครับผม
ไปไหน
บูโซนไหลไปแล้วเดียได้มาหนึ่งครับผมตรงนี้
สวย
เหมือนจะเท่ากันแล้ว
วิกฤตยังนี้ และเยี่ยงหน้าไปก่อนอันดับที่11ครับผม14ปีนัชนวัฒน์ก่อนไปลากมันโถไปด้วย
สวย
หลังจากเรียบ
และเป็น ezqelusia ได้ไปแล้วครับผมหนึ่งลงดาวสามดอกนี้ เรียบร้อย ชายผู้นี้แบกกันไปเทสไปพีเทส6ครับ
อ๋อเกมเดียวเลย
แต้มสำคัญไง
ให้รู้ที่อะไรวะสุดท้าย เดินอยู่
ทีมตายเลย
ไป
เป็นไงบ้างพี่
พี่น้องเอาตัวไปแล้วพี่เอาตัวไปแล้ว เอาตัวไปพี่ น้อง โอ้รักพี่นะพี่ สู้ๆพี่
สู้ๆพี่
เฮ้ยพูดพี่นุ๊กกันดิ
รู้อยู่พี่นุ๊ก สู้ๆพี่
เฮ้ยพี่คุยพี่นุ๊กเลย
สวัสดีครับพี่สู้ๆพี่กำลังใจให้พี่
เอามาฝากกันแล้วพี่ เหลือ สู้ๆเลยพี่ พี่พี่ ไอ้เหี้ย เหี้ยกันนะ ไอ้เหี้ย โคตรดีใจเลยพี่ไอ้เหี้ย พี่นุ๊กพี่
รีบกลับมามึงรีบกลับมา
โอ้เหี้ย
คือเขามาตามห้อง
ได้แล้วพี่ได้แล้ว
ผมอาจจะดูหน่อยเนาะแต่ผมเชื่อว่าเรามีความสุขทุกคนในวันนี้ขอบคุณลาเต้ครับไม่ได้ลงเลยแต่น้องก็มีระเบียบวินัยสูงมากและผมเชื่อวันหนึ่งน้องจะได้เล่นแน่ๆครับ น้องจะได้แน่ๆและจะเป็นตัวเติมที่ดีของมิชชุดนี้แน่นอนครับ ขอบคุณทุกคน และพิสูจน์ได้ครับว่า เราทำได้
ครับพี่
ขอบคุณอาจารย์มาถูกวัน เจอกันใหม่แบบโอ้ยเบสซ่า